ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับนี้นะคะเป็นการวางแนวปฏิบัติกำหนดให้ผู้หญิงที่มีอายุครรภ์เกิน สิบสอง แต่ไม่ถึง ยี่สิบ สัปดาห์ สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้นะคะไม่ถือว่าเป็นความผิดทางอาญาแต่ว่าจะต้องได้รับคำปรึกษาจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมตามหลักเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนดขั้นตอนก็คือจะเริ่มจากแจ้งความประสงค์จะเข้ารับการปรึกษาซึ่งเขาเนี่ยเปิดหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นการแจ้งด้วยตัวเองส่งเป็นหนังสือทางโทรศัพท์หรือว่าสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะแนวทางให้คำปรึกษาก็คือมีดังนี้นะคะอายุครรภ์เกิน สิบสอง สัปดาห์แต่ไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ให้ดำเนินการให้คำปรึกษาทางเลือกอายุครรภ์ไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์ หากผู้หญิงยืนยันว่าจะยุติการตั้งครรภ์ก็ให้ดำเนินการเพื่อให้หญิงได้รับการยุติการตั้งครรภ์ตามข้อบังคับแพทยสภา อายุครรภ์เกิน ยี่สิบ สัปดาห์อันนี้ให้หน่วยบริการดำเนินการเพื่อให้หญิงได้รับการดูแลช่วยเหลือหรือได้รับการจัดสวัสดิการสังคมที่เหมาะสมแก่การตั้งครรภ์และเลี้ยงดูบุตรต่อไปนะคะก็คือว่าเขาจะให้คำปรึกษา
ครับ
แต่ว่าคุณสามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการจะยุติการตั้งครรภ์จริงๆเนี่ยก็คืออายุครรภ์ต้องไม่เกิน ยี่สิบ สัปดาห์ก็สามารถทำได้นะคะทีนี้เพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยได้รับข้อมูลที่รอบด้านก่อนตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์แล้วก็ต้องดำเนินการโดยเร็วคำนึงถึงอายุครรภ์ไม่ให้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะสำหรับการให้คำปรึกษาการยุติการตั้งครรภ์นะคะเป็นการส่งเสริมการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้หญิงและชีวิตของทารกในครรภ์และเพื่อสร้างความมั่นใจให้บุคลากรทางการแพทย์ในการให้บริการยุติการตั้งครรภ์โดยสมัครใจจะได้ลดแรงจูงใจของผู้หญิงในการทำแท้งผิดกฎหมายค่ะ
ครับ ครับ